สวัสดีครับ
พบกับ
เกมใครเกมเรียกรักของมัน ฮะแม็กเลยนะ
คุณแม็กเกมเมอร์ดิ <laughs> แม็กอะไรนะ
เออ
ไอ้ยะ
อ่ะแล้วคุณแม็กชวนมาเลยวันนี้อยู่กับเกม
เร็ว เร็ว
Shadow Gun ใช่ไหม
เจอกัน Dead Zone นะ ครับ
Dead Zone ที่เป็นเกมที่มีทั้ง
อ้าว
MacBook Facebook Android iPhone
iOS นั่นเองนะครับ
แล้วก็ PC ด้วยนะ
ง่าย เล่นกันลื่นเลยนะครับแล้วคุณยังไม่ on เลย
ออนแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่คิดว่าไม่คิดเราออฟไลน์เลย
อ่ะถ้างั้น ลองชวนดู ชวนได้
เออ ชวนไม่ได้มันกดไม่ได้ ออฟไลน์อยู่กดไม่ได้
เฟซเนี่ยยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
เป็น
นี่แม็ก
เนี่ย เราก็ on อยู่
เออ
เออแล้วมันไม่เห็นแมลงหมู เอ้ย on แล้วโอเคโอเคโอเคไปแบบ
โอเค
zone control หรือ deathmatch ดีครับ
เล่นดี เอาซองเอาแบบทีมก็ได้มั้งไม่ก็เดนแมทแล้วแต่เลย
เอา deathmatch แล้วกัน <laughs> มาดีครับเดี๋ยวผมจะฆ่าคุณเลยนะครับจะได้อยู่นะครับจะได้อยู่
มาดีมันดีเดี๋ยว โชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์หน่อย
โชว์เมฟนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะ
แต่รู้สึกแม่จะนาน
โชว์โหดครับ เอ้ยอะคะแนนเอ้ยเงินผมเลขสวยแล้ว7979นะครับ
เอาไว้ มันน่าจะนานอยู่เดี๋ยวขอตัดไปก่อนแล้วกันเนาะแม็กเนาะ
ครับ
มันนาน
ครับ
เอามาแล้วครับกลับมาแล้ว
กลับมา กลับมาอยู่ที่หน้ารถนะครับ
หน้าแมปอะไรวะไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ไม่รู้ว่าไม่มีลายแมป
ไม่มีชื่อ มาจะสปาวใน2 1 มาครับ
ลายแมป หนึ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอวิ่งแล้วครับเอวิ่ง
เกมนี้เป็น ห้องบุคคลที่3
ใช่ครับเกมนี้ก็
นั่นนะครับ มา
โอ้ย
โอ้โดน
กด
มาถึงตายเลยโอ้
มาถึงผมแรกแล้ว ไม่ตายแต่แรก
เกมนี้ต้องกด respawn
ต้องกด spawn เองนะครับไม่งั้น เกมไม่เริ่ม
แล้วสำหรับคนที่ AFK ด้วย
เออโอเคแล้วเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิด
กระโดด
โอเคครับถือว่าใช้ได้
งั้นก็จะอัพคลิปแล้ว map กันแล้วกันเนี่ย5 นาที ดีไหมวะไม่เอาเดี๋ยว
<laughs>
เอาแบบ
เฮ้ยอย่าเซ่
แฟร์ก็
ขออภัยดูด้วยนะครับ
เอ้าคุณแม่ตอนนี้
อุ้ย เอ้าใครอะคลาวิน
เอาค่าเอง
อ๋อเอ็กดีมนบ
เอา
โอเคครับ
กัน เฮ้ย
อันแนงหมูนะครับ
ไหน
ที่หนึ่งคือเราเองนะครับ
ไหน
คุณนบอยู่ไหนไม่รู้นะครับแต่เราจะวิ่งบวกอย่างนี้นะครับ
นั่นแหละ
ถือว่าใช้ได้นะครับ
เรือ โอ้ที่3เลยเนี่ยจะขึ้นให้ได้
พะแนงหมูพะแนงหมูพะแนงหมู
ก็เพิ่ง ผมเล่นวันนี้
เหรอ
เอ้าก็
เออใช่
เพิ่งเล่นวันนี้ไง แต่ไม่รู้เล่นไง
ถึงเก่งขนาดนั้นครับไม่รู้โอ้เย่
ยังไม่เก่ง
ยังไม่เก่งครับเนี่ย
คิวได้น้อยอยู่
นี่คิวน้อยของคุณนะครับ
<laughs>
นี่คิวน้อยเหรอครับ
ไอของคุณนี้
คุณได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่บ่อยมากเลยนะครับผมไม่ได้แล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วเอวิงครับ
นั่นแหละครับ
เอ็กตีมนบฆ่าไปแล้วครับ โอ้ไม่ได้แล้วคุณเอ็ก
อ้าวคุณไม่สวัสดี
เฮ้ยขี้โกงอะครับ อะไรอะ
เกมนี้ก็ต้องหลายเกมเหมือนกันนะ
นะครับ
จะบอกให้
เกมที่เอฟเฟกต์ก็จะนะครับ
อ้าวสวัสดี
ตรงหวัดดีเลยนะครับ ไม่รู้นะเอวิงนะตอนนั้น
เออ โอ้ยขึ้นที่หนึ่งเฉยเลย
อะไรครับเฮ้ย
ก็เรา เล่น
help me ครับ
โอ้มี PC ตั้งหลายคนนะเนี่ย PC ตั้งหลายคน
help me help me ใช่ เอออันนี้ Facebook ก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่เล่นเลย
ชื่อคนไทยก็มีนะเนี่ย
นี่ครับคุณเอ็กตีมาอยู่ที่หนึ่งแล้วนะครับไม่ได้แล้วครับเอวิ่งครับเอวิ่ง
เอาไงอะครับ เอาไงครับ เอาคุณแล้วสวัสดี
จะรอดปะล่ะ
โอ้
จะรอดปะล่ะ จะรอดปะล่ะจะรอดปะล่ะรอดปะล่ะรอดปะล่ะ
มีลูกซอง เออ
เออ
นี่
ได้แล้วนะครับอุ้ย
โอ้ คารา
เอวิ่งแล้วตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วเอวิ่ง
แต่เกมนี้นะใครเล่นแหลกๆก็ตกปากเยอะเหมือนกันนะ
ไปนะครับ
เกมนี้ถ้าใครเล่นแหลกๆก็ปากเยอะเหมือนกัน
ไม่ใช่ ใช่ใช่
บอกแค่เนี้ย
อย่างเช่นเครื่องผมนั่นแหละ แตกเล็กน้อยครับแต่เปิดมีเดียมได้ก็ใช้ได้แล้ว เปิดไฮแล้วมันจะถ้าไม่อัดนี่ลื่นแต่ถ้าอัดนี่แหละแตกเล็กน้อย โอเคผมตามคุณไปละ ไอ้ยะจ้า
โอ้ เขายิงตัว เรือ
เออ คุณก็ใช้ปืนที่มันไม่ค่อยดีมั้งสิ ใช้แต่ปืนโหดๆนั่นแหละ
มันไม่โหดหรอกมันก็เท่าคนอื่นเลย โอ้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นสักหน่อย
Double kill Multi kill
ยิงยิงยิงเออนั่นแหละคิว
ใช่ อ้าวอดัมครับ
มามา
อ่า
มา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 
ไปนี่ใครครับ
คิวเปอร์คิว
คิวได้แล้ว
ดีคิวแล้วมีอะไรวะจำไม่ได้
ดี ไม่รู้อันแดงหมู
มันเก่งแล้วไว้อ่ะ
ถ้าเราเปิดแบบว่ามีเดียมนี่ก็
เฮ้ยหวัดดี เออ
ไปได้นะครับแต่ถ้าเปิดไฮนี่จะสุดยอดสุดแล้วนะครับ ผมไม่กล้าเปิด
เราแล้วแต่คนด้วยนะ
เดี๋ยวแหละ แต่ผมก็เปิดไฮได้แต่มันอาจจะเวลาถ่ายอาจจะแหลกนะครับ
ใช่
ได้ถูกต้องเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
เกม เกมนี้มันก็ภาพใช้ได้นะ
ใช่ครับแรมเล็กน้อยก็เล่นได้แล้วครับ
แต่โทรศัพท์กากเยอะเล่นไม่ได้ แน่นอน
มีใน Android iOS และต่างๆมากมายนะครับ
เอือ นะ
เฮ้ยไม่ได้ละไม่ได้อุ้ยระเบิด โดนทีเดียวเสียชีวิตทันที
เสียชีวิตแบบ แอบ
ฉับพลัน
ครับ ว้าวเหลืออีก1
โอ้
นาทีอะนะ
เลย1 นาทีกับ20 วิ
เออสวัสดี ลงไปนอนทำไมอะ
ไม่รู้นะ อาจจะง่วง
แบบนี้เราต้องระยะใกล้อย่างนี้อย่าง เอ้ยไปไหนไปไหน โอ้โห
โอ้คุณเฮลไมครับเฮลไม01นะครับ
อ้าวไปแล้ว อ้าวแม่ฮิวฆ่าได้ หรือว่าใครฆ่า
เหลือ1 นาทีนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่กราฟิก
ต้องถ่วงเวลาไว้ด้วยนะ
ใช้ได้นะครับ
เอาวันนี้
อุ้ย
เออ สลบนอนกับพื้น
ง่วงว่ะอุ้ย
ง่วง40 วินะ มา แม่เอาโหลดมีปัญหามาก
ใช่ใช่ครับมีปัญหานะครับ
นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีเปล่า
ดูครับแล้วแต่
สวัสดีเพื่อน
ไปได้
ไฟเดโฮ
ไฟไหม้ในฮอนะครับ
โอ้ไฟไม่ในห้อง
ไฟไหม้ในฮอโอ้โห จะหนีเซ่
ไปไหนกันเนี่ย นั่นแหละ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 
ดู เฮลไม้แล้ว คิวอาร์เซ
เออ ตายมา4-5 วิสุดท้ายนะ
หนึ่งสปาวจบเกมครับโอเค คุณอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่งครับ
ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ครับทำไม
เดี๋ยวดูสกอร์นะ
คุณเป็นอย่างนี้ ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ครับ
คนมันไม่เก่งนะ
โอ้โหคุณเอ็กตีมนะครับ
มันเป็นเกมที่ต้องใช้ฝีมือครับเวลเยอะขนาดไหนมันก็
ใช่ใช่ครับ อยู่ไม่ได้นะครับ
อยู่ที่ฝีมือ
แล้วแต่ฝีมือคน
ผมเวล7นะเขาเวล8อะ
อยู่ไม่ได้หรอก
งั้นเดี๋ยว ตัดกันนะครับ แต่น่าจะต่อเนี่ย part เดียวเลย เดี๋ยวไว้เริ่มเกมก่อน เอ้ยต่อเลยดิไม่ต้องตัดหรอก แบ็คโชว์ไปเลย
<laughs>
นี่ก็ของเท่าที่มีนะค่อนข้างแบบไม่ได้มากอะนะ
ก็ไม่อยากถ่ายนานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขี้เกียจอัพคลิปมานานเกิน
โอเค
เล่นแบบ zone control บ้างดีกว่ามา
มัน
แบบนี้ต้องไปเล่นแบบทีมนะครับมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ เอาไปเก็บไปชิงธงนะครับ
เค ยเท่าที่มาก็เคยแพ้ครั้งหนึ่งเลยนะ
ใช้ได้ใช่ปะล่ะ อันนี้จะมีคนเล่นน้อยนะเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ
ใช้ได้ ไม่ น้อยอะนะ300
zone control
กว่าคน งั้นเดี๋ยวตัดไปก่อนครับรอเกมมากันโอเค
<laughs> นะครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับ
มาต่อเลยครับคือมันไม่มีคนเล่นนะอันนั้นนะ
ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ
นานแล้วมัน จะ
ต้องบอกเลยว่า
กะจะอยากให้ดูระบบนะสักหน่อยนึงนะ มาเลยครับใครเนี่ย เลนบาลาหรือเปล่า
เลนบาลา
อ่านไม่ออกก็ขออภัยนะครับ
ทุเลนบาลา จริง
กระโดดมาให้ยิงเอา
บาบาร่า บาบาร่าทีเดียว โอ้โหเมื่อกี้คีย์บอร์ดกดไม่ได้นะครับก็เสียใจ
โอ้ว้าว เอ้ย มา เพื่อสลบ มันไม่สลบอ่ะมันตาย
หลบ มาเหอะตอนนี้ผมไปนั่นมาใหม่แล้วครับตายแน่นอน บรา
หรือมา
ซูชา
โอ้อันดับตกไม่เป็นไรหรอก
ใครอะ
เราอ่อนสักครั้งก็ได้
อะไรอะจะยิงขาดิ
เฮ้ยเอา
นั่นตายเองเลย
ก็ไม่ให้ยิงขาให้ยิงอะไร
ไม่ชอบยิงขาชอบล้มอะไรเกมนี้ไม่มีโหมดลุกด้วยไม่ได้ละ
เออ
มันน่าจะมีมั่งนะหรือว่าอยากล้มก็ล้มเองอยากล้มก็ล้มเอง
นั่นโอ้เออสลบไปแล้ว
มันง่วงนอนเหรอ หลับตาไปนอนก็ได้นะ
นอนกลางดินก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 ลางหิมะกันเลยทีเดียว
กินหญ้าเลยทีเดียวโอ้โหโดนระเบิดเต็มเลยซู
เอือเอือล้มเอาล้มเอือ
อะไรเนี่ยซูเรนบาต้า ซูเรนเบต้าซูเรนโอ้โหเฮ้ยดูดิคะแนนสกอร์ผม65ติดลบ65 ได้ไง
อีกแล้วอ่ะ โอ้ย มีคนเลขสวย666ดูคนแรกดิ
เก่ง เก่งเกินเนี่ยนะ
สกอร์ไม่โคตรสวย
มีใครเข้า หาแค่นั้นเหรอฮะ
เอาไปซื้อเอา
ใครฆ่าเอ้ยอย่าบักอย่าบักอย่าบัก
ไปซื้อหวยได้เลยนะ
บาบาร่า
เฮ้ยโย่ what's up เนี่ยเฮ้ย
ปีไก่อะไรนะ
เฮ้ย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 ไปไหนเนี่ย
จะ ได้อยู่ เอ๋วิ่งแล้ว
แม่งไม่เห็นเออนั่นแหละนั่นแหละ
อะไรเนี่ย มอเฮดดีสปาไป <laughs> ชื่อโอ อันแนงหมู
กำ
เกมหรือว่าใส่ไดยุ่งนะ
เอือ โอ้ตอนนี้เราไม่เก่งอะนะ
เมื่อกี้ใครข้าพเจ้า ตายซะ ทำไมปืนนี้แม็กมันเร็วจังเลย
มัน reload ไวอ่ะ
ไปแล้วเอวิ่งแล้วเอวิ่งเอวิ่งเลยเอวิ่งโอ้โห กี้ เฟลาโน่ครับ
ไม่เข้าใจทำไมวันเอ้ยทำไมเกมนี้คน
ฆ่าเรา
ไม่ค่อยคนไม่ลงเล่นในนี้หรือเปล่า
แต่ละคนก็ไม่เท่าเทียมนะครับก็แต่ละคนก็เก่งกาอะไรมากนะ
พาต้าพาต้าพาต้าครับ
อาร์ตมาอาร์เตอร์
เฮ้ยมีเฉพาะใน
เออคุณ
ไม่ใช่นะ
ใช่แล้วนั่นเอวิ่งนะครับ
เลย เห็นเนี่ยไปโฆษณาให้เขาเนี่ย
เออจะได้ดังนะ
สปอนเซอร์ไอ้สปอนเซอร์
สปอนเซอร์เลยเหรอสปอนเซอร์เลยอุ้ยระเบิดเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
เออไปไหน นั่นแหละ ซ้ำ
ทำไมอ่ะ ทำไมชอบยิงแขนอ่ะ
เออ
เมื่อกี้หมุนเลยอะสปินแป๊บ
สปิน
สปินมีโอ้ตายเยอะแล้วเนี่ย ประวัติเรา คิวน้อยตายเยอะเก่งปะล่ะ
เออสโลแกนของผม สโลแกนผมอะไรไม่รู้อะนะเกม
<laughs> คิวน้อยแล้วเก่งเยอะ เฮ้ยได้คิวแล้ว
น่าจะคิวเยอะตายตายตายเท่า
ก็คือ ตายเยอะ คิวน้อยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยสวัสดีคุณแม็ก
เฮ้ยคุณนก แพ็กแคมโป
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยโดนยิงอุ้ย
โดด บอกแล้วเกมนี้เราต้องมีทักษะในการต่อสู้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้กันอ่ะโอ้คุณนกอ่ะ เยอะอ่ะคุณอ่ะ
ผมไม่ค่อยเก่งอะนะเกมเนี้ย
ต้องเริ่มเมื่อไหร่นะ คะแนนหมูนะ
ใช้ปืนลูกซองดีกว่า ไม่ใช้เลยมัน
งอนแล้ว
ซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้
มันงอนมันจะงอนยังไงเอาแค่นี้
ทำไมมันยิงแม่นจัง
ไม่แม่นเลย
เพื่อนั่นน่ะแม่นจริงด้วย
แค่ยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
เอ้ยขึ้นหนึ่งเฉย
คิวแอสซิส อะไรหรอก
ชามเล็บเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายอ่ะเนี่ย หนึ่ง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 
1 นาที 13 วิ
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่
อะไรครับไปเลยครับ
training มันเป็น training เอือโอ้ย เป็นลมอีกแล้วไม่ได้ดูหนัง สงสัยชอบตุ๋ย
เป็นลมเป็นลม อุ้ยล็อกกี้ เอโน่ละ
เกมนี้มันก็ต้องตุ๋ยอยู่ดีอะนะ
จะได้ใช่ไหม
เผชิญหน้าก็มี
ไม่ได้ตอนมันมีข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าตรงกลางข้างบนเยอะแยะไป
โอ้โหทั้ง แบบทุกส่วนนะครับทุกส่วนของร่างกายเลย
อะไรล็อกกี้ล็อกกี้ไม่ต้องครับล็อกกี้ล็อกกี้เฟเรโน
เฮ้ยได้ยิน
เฟเรโน
ฝีเท้าอ่ะนะ
ฝีเท้าอะไร
อ้าวฆ่าได้เฉย
คว้างระเบิดไปแล้วไฟไม่ในฮอ
โอ้
เอ้าตายเฉย
ไปในเดอะฮอล
เอาทำไมกดแซดไม่ได้
เอา เรือ
ตัวเรากดไปแล้ว เลย 20วิ
เกมนี้เราก็ต้องแท็บหน่อยบ่อยนะ
จะดูคะแนน
เฮ้ย
อะไร
อีก1 นาทีอีก10 วิสุดท้ายเนี่ยฆ่าได้
10วิ เอ็กตีมเหรอเอ็กตีมเหรอเอ็กตีมแค่เกมตู้
ไม่เจอ อยู่ไหนอะอ๋อ หมดแล้ว
Mission complete
เหมือนเดิมดิฉัน คนละเกมกันเลย
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
นี่
โอ้คุณทำไมคุณเป็นคนอย่างนั้นนะ
อีกแล้วอ่ะ นี่เล่นเล่นแบบไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ทำไม ถ้าไม่ใช่นั้นนะครับ
โอ้เล่นเก่งบอกแล้ว
นี่เนี่ย อะไรไปดูประวัติหน่อยซิ ไปที่
โอ้มาเก็ตได้กับแรงอัพโอ้แรง8แล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วครับ
จะตามคุณแม็กทันแล้วไอ้ตามทันแล้วด้วย
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วต้องไปดูที่โปรไฟล์แล้วไม่ได้แล้ว ดูก่อนประวัติไปได้แล้วนะดูดิ ranking เอ้ยไม่ได้แล้วเอ้ยไม่ใช่ ที่อะไรเนี่ย โปรไฟล์เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไปที่เวลดิ ไหนไหนไหนคิวเท่าไหร่แล้วเป็นไงครับคิว282เดท 252มาโชฮะ
แต่ว่าดูของตัวเองตรงไหนนะ ดูของตัวเองตรงไหนแหละแรงเนี่ย
ไปตรง ranking อ่ะที่เป็นแล้วกดมันจะมีเขียนว่า Recent Map Recent Map นั่นแหละแล้วก็กดเข้าไปดู
ไหนวะ เฟนเหรออ๋อ
เขาเรียกว่าเน้นตายไม่เน้นคิว
ใช่ดิอยู่ไหนวะ
ฮะ ตรงแรงข้างบนน่ะ เขาเรียกว่าเน้นตายไม่เน้นคิวครับ
ดูของแม็กกัน โอ้โห311คิว 306 death ของแม็กอะของผมอะ
ใช่
ดูตัวเองตรงไหนวะ
เอา
กำ
ผมคิว311ตาย 306อ่ะ
อ๋อ อ้าวไม่ใช่ อยู่ไหนวะเนี่ย
ค่าเร็วสุด2 วิ
307คิว176 death ฮ่าฮ่า
คิวเท่าไหร่นะ
แต่คุณแม็กคิวเยอะ
คิวเท่าไหร่คุณอ่ะ
307เอง
ฮะผม306เอง
อ้าวเดี๋ยวกัน เอามาเล่นต่อเลย
ไม่ได้แล้วคุณเดทเท่าไหร่อ่ะ
อ่าไม่รู้สินะ อ๋อ 176
ดีมาก เอวิ่งเลย
เนี่ย zone control เขามีแบ่งได้เลย
เราจะ
นะคุณแม็กลอง zone control อีก
มาอีกรอบนะครับ ก็เดี๋ยว part หน้าเจอกันที่ zone control นะครับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยว ถัดไปก่อนเฮ้ยเอาตัด part เลยเหรอไม่อย่าเพิ่ง
อ่ะ
มันยังเวลาน้อยอยู่ เดี๋ยวคนดูเขาเบื่อ
เหรอ
แบ่ง part บ่อยอะ
มีน้อย อ่ะ10 นาทีกว่าน้อยอ่ะ
ไม่เอ้ยเขา up กัน20ไม่ใช่เหรอ
เรื่องของคุณครับผมอัพแค่ 10 17 15ผมก็เลิกแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ready แล้วเนี่ย ทำไม
ก็มาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้
เอ้า
ใช้ได้อยู่ครับต่อ part
ผมยังไม่ได้ตัดเลย
เรื่องของคุณนะครับ
ยังไม่ได้กดตัดเลย
อ่ะแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คุณกดหยุดก่อน
พูดไปแล้วอ่ะแต่กี้ไม่เป็นไรช่างเถอะ
เดี๋ยวรอ
อ่ะต่อต่อต่อเลย
นะแล้วต่อคลิปนั้นเลยฮะ
ก็ อัดอยู่เนี่ยอัดอยู่เนี่ย
ต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้พักไป3 วินะครับ
มัน ตรงไหนเอ้า เออ
โอเคนะครับ เอาละ 3วิ
zone control ไหนวะ แม็กกดเริ่มยังอ่ะ
ยัง
กด ready แล้วอ่ะ
ไหนอะ
กดแล้ว
ยังรออยู่เลย
เออเอา
อีกรอบหนึ่งดิ
เข้ามา
อ่ะ
โอเค
ไปดิโอเคไป
อันเดี๋ยวขออันนี้รออยู่เดี๋ยว ไม่รู้อ่ะ
ต้องตัดคลิปป่ะครับ
ถ้านานอีกแป๊บนึงเดี๋ยวตัด
นั่นก็ขอตัดคลิปนะครับ
เออขอตัดก่อน มันไม่ได้อะนาน
นานเกิน
เสียเวลาคลิปเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
มันมึงว่ามาต่อกันเลยนะครับ
<laughs> มีเว้นด้วยว่าพูดด้วยนะ
นี่ครับ
<laughs> อยู่ทีมสีอะไรดี
เรานี่ครับอยู่ทีมฟ้ากันสองคนเลยนะ
สีฟ้านั่นแหละ เฮ้ยด่านนี้ยาก
โอ้ มีช่องแคบ ไอ้ยมี
เป็นไงครับด่านนี้รู้สึกว่าจะมีเงาแสงสีบนกระเบื้องด้วยนะครับเป็นแมปที่ใช้ได้ใช้ได้
มือ
ใช้ได้ฮะมีเงาบนพื้นด้วยนะโอ้โหเมฟ
เอาคุณแม่สวัสดี
ไปเลย เฮ้ยด่านนี้ยากจริงๆคุณไปยืนหน่อยดิ
ชิงธงสัก
คุณไปเฮ้ยเดี๋ยวโดนครอบงำไม่เอาคุณยืนไปก่อน
ครอบงำ
โอเคสองนั้นละ
มัน ครอบงำเลยครับ
ไปเหลือสี่ไป ยืนขึ้นเลย ไป
ไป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 
ทำไมคนเล่นน้อยเลยอ่ะ
เยี่ยมทำไม
ป่ะ
ไม่ค่อยมีคนเลยนะเนี่ยเออ
ทำไมมันง่ายจัง เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเนี่ยมันจะยากตัวนี้แหละที่มันยืนกับกลุ่มกันนั่นแหละ มันยากตัวนี้แหละผมว่า เชื่อว่าเดินออกไปโดนบวกอย่างเดียวเลย
เอ้าไหนวะ เอ้า
ไม่รู้อะ
ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกอันเดียวผมว่ามันต้องซุ่มอยู่แน่นั่นไงมาแล้วมาเป็นกลุ่มเลยเฮ้ยระเบิด
ใช่ เอื้อโดน
แล้วก็ขอขว้างระเบิดไปแล้วกันไฟในไม่ไฟไม่ในหอ
เช่ ไปไม่ได้ออก โอเค
อุ้ย ปาติก
5 4แล้วก็3แล้วก็2แล้วก็ 1
ยิงสิ damage ก็ต้องนะ
นี่คือแบบสงบสุข เอาบวกบวกบวกโอ้โห
เอ อชื่ออะไรก็เหมือน
เอาสวัสดี เอา
กิวได้แล้ว
นั่นแหละ คิว
โซน เดี๋ยวเรามายืนไว้1 2 3จะชนะเลย
ชนะ เฮ้ยมันง่ายไปไหมเนี่ย
Mission complete นะก็ชนะแล้วนะครับ
ใช่เออ
ดีใจด้วยนะครับ
เฮ้ย
ยูโวน
มันง่ายไปไหมเนี่ย
ทำไมคนน้อยรู้สึกว่าคนน้อยนะเนี่ย
โอเค นี่
ใช้ได้ใช้ได้
กี่ นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้นะผมไม่ได้
เออไม่รู้เหมือนกัน
ว้ายตายแล้วคุณนพครับ
ฮะ
ผมขอละกันนะคราวนี้
อะไรเหรอ
ผมขอละกัน
ขออะไร
ในที่หนึ่งแล้วล่ะ
โอ้ได้ที่หนึ่งแล้ว
แต่ในที่8
อะไรวะได้ที่สองอ่ะ
นี่ครับสามารถเกมได้หลายเกมนะครับนี่ Death Taker
มาอีกตาหนึ่ง deathmatch เลยอีกตาหนึ่ง
ต่อไป
deathmatch เลย
นะครับเดธลงแอดมาเถอะครับผมไม่กลัวหรอก
แม็กชวนมาเลย อีกสักตา
เดี๋ยวดีโอเค ไปกันเลยนะครับ
deathmatch คนเล่นเยอะกว่าเยอะ
นี่ไม่ต้องตัดคลิปเพราะแป๊บเดียวเสร็จนะครับ
<laughs>
1 2 3มาเลย มาแล้ว
นั่นนะใช่ด้วย
ได้ด้วยนะครับ
Shadow Gun Death Zone
ได้เลยนะครับเกมนี้มาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับสามารถจอยเราได้ที่ Google Play นะครับไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่ มันเล่นได้หมดแหละครับ iOS บน อะไรวะบน iPhone บนพวกตระกูล
เครื่องโทรศัพท์
i อะนะ
Android PC Book เล่นได้หมดทุกที่เครื่องคุณอาจจะต้องมีแรมเยอะหน่อยนะครับ
ไม่แต่มันก็มีนะหลายระดับ low medium high
จิกเกียวก็มีนะจิกเกียวก็มีนะครับ
ultra high
จิกเกียวโอ้ย
เอ้าโดนคนคิวกันแล้ว
ซาเลนเบต้าอีกแล้วเหรอคนเดิมเนี่ย
คนเดิมนะคนนี้ก็เก่งนะ
ใช่ถือว่าใช้ได้ยู่เลยทีเดียว
เล่นเล่นบนเฟซก็มีนะลองไปหากันดูได้นะ
ตกตอนเพื่อนทักมานะครับแต่ที่เหลือก็จะไม่รู้แล้วนะครับ เราจมให้เล่นในเฟซนะเดี๋ยวเพื่อนทัก อุ้ย
แต่เล่นในเฟซก็อาจจะแหลกใช่ไหมคุณแม็กเคยเล่นแหละใช่ไหม
ยูนิ ไม่รู้อะผมใช้ Unity มันก็เลื่อนดีอะนอกจากเพื่อนทักมาแล้วก็จบเกมเลย
อ๋อ <laughs> ทักมาจบเกม
ตอนแรกผมก็เล่นในเฟซนั่นแหละแต่มัน
อ้าววันนี้โอ้ละ
อะไรหรอก
สวัสดีที่ตาย
ใครอะคุณกัส
คำคมประจำวันนี้คือ สวัสดีมีตายนะ เข้าไปสวัสดีนี่มีตายเลยเกมนี้
แล้วอะ ใครอยากได้คิวก็เดี๋ยวเราจะแจกให้นะครับแจกคิวเลยนะครับ
แจกคิวแจกคิว
คำคมของเราก็คือ
แม็กเก่งอยู่แล้ว แม็กแจกคิวแม็กแจกคิววิ่งไปไหนครับ
เน้น ตาย
แจกไว้เหรออะไร
โอ้ย คำคมของเราก็คือเน้นตายไม่เน้นคิวนะครับโอ้ยังเมฟเลยใช้ได้
นั่นแหละ โอ้
เน้นตายไม่เน้นคิว <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ล้ม มันเอือ
เน้นตายไม่เน้นคิวไง
ผมจะตามไม่ทันเลยคอยดู
มาเหอะ
ไม่ต้องคอยหรอก จะทัน
เน้นตายไม่เน้นคิวนะครับ
ก็เสียเวลา respawn พอสมควร
เฮ้ยอย่าบ้า
เก่งก็เปลี่ยนช่องไปเปลี่ยนปืนได้ครับ
เปลี่ยนได้ก็ต้องซื้อสล็อต
แต่ว่าต้อง ตังค์ก็ไม่ค่อยได้เยอะนะ
ทูเลนบาต้า อีกแล้ว
เฮ้ยโยวันนี้
จบไกล
เอื้อเอื้อสวัสดีมีตาย โอ้จริงด้วยไหม
สวัสดีสีโจตันสีกัปตันสีทีโอเอ
สวัสดีมีตาย เกม
อะไรครับ
อ้าว โอ้โห ตาย
อุ้ย กัส
solo player ครับ นั่นไงคิวได้เฉย
แมลงหมู เก่งอะ
ยิงถังระเบิด ฟุกโดน กำเลย
สูตรโกงก็คือยิงถังอ้าวทำไมสปาวสองรอบครับ
เดี๋ยวลอง ฮะ
สปาวสองรอบเฉย
เอื้อวันนี้เอ้ยการเคยตะกี้3 รอบเลยมั้ง
สปาวปุ๊บอยู่ดีๆมันก็นับใหม่เฉย
เออ เอื้อ โอ้กลับมานำอีกแล้วนะครับ เขากลับมานำ
ใครครับ
ผมว่านำอยู่ ขนาดเล่นในเฟซผมว่า นั่นแหละ ตามไม่ทันคุณแม็กอยู่ไหนสวัสดี สวัสดีเอ้ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ เออเป็นลม
คุณโนทำไมคุณทำอย่างเงี้ยครับ
คุณแม็กเป็นลม
ผมสะดุดลูกกระสุนล้มเลยเมื่อกี้
รู้ก็คือ นี่ผมก็สะดุดบันไดนะแต่แก
<laughs> สะดุดอะไรลม <laughs> ไม่ใช่แล้วเกมนี้มันมีสะดุดหลายอย่างเหลือเกิน ระวังกันด้วยนะครับ
เราระวังสะดุดระเบิดนะนี่ของหนักเลย
นี่อันนี้งานใหญ่
อย่างเงี้ยครับ ตูมนั่นแหละครับ สะดุดระเบิด แหมมีคนกิ้งแล้วกิ้งขึ้นบันไดนะ
บ้าป่ะครับ
เฮ้ยจริง ตะกี้เห็น คุณลองดูในคลิปดิ
นะครับเดี๋ยวผมไปดู
กิ้งขึ้นบันได เนี่ยผมว่ากิ้งได้เนี่ยกิ้งขึ้นบันได
เออ คุณก็สนุกกันนะ
เอาสปิน ไม่มันไม่สปินมันสปินอะไรนะ
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละครับนก
สวัสดี โอ้ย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 
ทำไมอ่ะทำไมคุณทำอย่างเงี้ย
สวัสดี
ฮะ สวัสดีอะไรล่ะ
ไม่ตะกี้มีคนมา
โอ้ เลย
อากิ้งลงบันไดว่างอ่ะ กิ้งลงบันได
อีกแล้วเดี๋ยว
เออตก
ไปเฉยเลย
เดี๋ยวได้สะดุดบันได เออเป็นลมอีกแล้ว โอ้ยไม่
อุ้ยปืนอย่างแรงอะยิงเดียวตายเฉยเลย
ตะกี้ไม่มีเครื่องแทรกเสียง
ของใครครับ
แม็กอะ
กำ เหลือ40 วิอะ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีทีตาย เอ้า กำตกตาย นี่ตกด้วย เยี่ยมก้าวผิดขั้น
สะดุดบันไดตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ สะดุดขอบไปนี่ขอบเหล็กตายเออ
เก่งมากเลย
โอ้ ตายไหมผมจะลง
อะไรอ่ะ ทำอะไร
นั่นแหละ <laughs> พอดีเลย
อ่า ไม่ตายเลย
ครั้งนี้เราได้ที่สองกันบ้างดีกว่า
ทำไมอ่ะทำไมคุณเป็นอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะ
แล้วคุณแม็กได้เท่าไหร่อ่ะ
เก้าอ่ะ โหดูดิคิวผมบอกแล้วไง
โอ้ เน้นตายไม่เน้นเฮ้ยแต่เน้นคิวเน้นตายไม่เน้นคิวใช่
เน้นตายไม่คิว เน้นเน้นตายไม่เน้นคิวถูกแล้วถูกแล้ว
เออ
เน้นตายไม่เน้น
อ่า วันนี้ก็จบกันก่อนนะครับ part นี้
บายแจ้
บายแจ้สวัสดีครับ